คั่วไก่บ้าน ไก่บ้านก็หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้ว ครึ่งตัว ไก่บ้านเนื้อเหนียวๆแน่นๆเลยนะครับ เครื่องพริกแกงนะครับพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดใบมะกรูดก็ต้องฉีกก่อน ฉีก อย่างนี้ ดอกกระเพราก็จะเพิ่มความหอมของพริกแกง พริกไทยเม็ด เกลือ โขลกหยาบนะครับ ไม่ต้องแหลก น้ำซุปไก่นะครับใส่ไก่ลงไปเลย ปิดฝาต้มครึ่งชั่วโมง น้ำเริ่มงวดแล้วนะครับก็จะใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้ ใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ปิดฝา น้ำงวดแล้วนะครับก็ใบมะกรูด อีกทีหนึ่งฉีกลงไปเหมือนเดิม ฉีก แบบนี้ เสร็จแล้วก็ คั่วไปเรื่อยๆ กลิ่นสมุนไพรก็หอมมากเลย น้ำก็ แห้งดีแล้วก็ ใบกะเพรานะครับใส่เยอะๆหอม อร่อยดี ใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็คนต่อ ใบกะเพราก็สุกง่ายนะครับก็คนได้เลย คั่วไก่บ้านพร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ สีสัน สวยงามมาก กลิ่นหอมสมุนไพรหอมมากหอมมาก คั่วไก่บ้านขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้เสียงอึ่งอ่างแข็งแรงมาก แน่นๆเลย ก็ มากินไก่นะครับก็ เป็นสัตว์ปีกก็มาคู่กับเสียงอึ่งอ่าง ก็เป็นสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำ ไก่ก็จะเป็น สะเทินบกสะเทินอากาศ ก็เป็นไก่นะครับครึ่งตัวไม่ใช่ไก่ไม่มีกระดูกนะครับมีกระดูกทุกชิ้นนะครับก็ต้องเลาะๆเอาปามี่กำลัง พยายามเลาะอยู่ แต่ก็ต้มจนนุ่มดีแล้วนะครับไก่บ้าน
นิดนึง
ตักได้แล้วนะครับ คั่วไก่บ้านนุ่มๆเผ็ดๆอ๋อมีเสียงหมาด้วยมาครบนะครับวันนี้มาครบเป็นไงครับเป็นไงครับฮะ สวยงามสวยงาม